ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนมีนาคมนี้ยังมีดาวย้ายอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีดาวใหญ่ก็คือดาวพฤหัสด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาดูครั้งแรกนะครับเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าช่องของเราเนี่ยเป็นการดูดวงแบบเจาะจงนะครับคำว่าเจาะจงก็คือว่าไม่ได้แบ่งคุณตามราศีตามวันเกิดแบบทั่วไปนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าคุณต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องครับซึ่งจะต้องได้มาจากเวลาเกิดเท่านั้นครับเราได้เตรียมระบบนะครับให้คุณสามารถเช็คลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณได้ก่อนที่จะมาฟังคลิปในวันนี้นะครับโดยคุณเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับเปิด LINE ขึ้นมาครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับหรือว่า แอท ซินแสนั่นเองครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนครับจะมีปุ่มผูกดวงนะครับคุณสามารถใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดครับแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำนะครับ สี่ ห้า หก นะครับเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับรวมไปถึงจะได้กดเข้าไปดูลัคนาราศีที่ถูกต้องของคุณด้วยครับลัคนาราศีตุลนะครับดาวที่ย้ายดวงแรกเลยก็คือดาวศุกร์หรือว่าหมายเลขหกนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนไปจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนะครับตำแหน่งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลเป็นตำแหน่งโรคภัยนะครับก็ถือเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็หกเนี่ยคือเรื่องของความสวยความงามเสน่ห์การเงินใช่ไหมครับติดโรคอ่ะเป็นโรคอ่ะนะครับแปลว่าไงครับแต่งตัวไม่ดีการเงินมีปัญหานะครับเสน่ห์ไม่มีนะครับเงินหมดนะเออเก็บเงินไม่อยู่นะครับแล้วก็บางทีอาจจะแบบว่ากินอะไรแล้วเนี่ยก็แทนที่ว่าจะอร่อยอร่อยนะครับดันอาหารเป็นพิษได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะถ้าเกิดมีเลขเจ็ดอยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับหก เจ็ด เจ็ด หกเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโดนเบิ้ลเลยนะครับเบิ้ลของไม่ดีนะไม่ได้เล่นเบิ้ลของดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเลขสามอยู่เนี่ยหกเจอสามอันนี้เขาเรียกว่ามีของดีมาช่วยนะเออเพราะว่าหก สามมันเป็นคู่มิตรกันนะครับหก สาม สาม หกเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะก็เรียกว่ามีของดีมาช่วยนะอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องไปดูว่าดาวเรามีเลขอะไรอยู่นะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกไงว่าช่องนี้เราดูดวงแบบเจาะจงเพราะฉะนั้นควรจะรู้ว่าบาร์โค้ดตัวเองดาวสิบดวงอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วค่อยฟังจะรู้เรื่องมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้เลยนะครับก็หยุดคลิปไว้ก่อนแล้วก็ไปโหลดซินแสให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับดาวอาทิตย์ครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมกินระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะย้ายครั้งนี้มาที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งคู่ครองของชาวลัคนาราศีตุลนะครับหนึ่งหรืออาทิตย์เข้าคู่ครองแบบนี้ถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยคู่เขาจะแบบมีพลังอำนาจเหนือกว่าใครเหนือกว่าคุณนั่นแหละนะครับนะไม่มีใครหรอกก็คุณนั่นเองนะครับแล้วก็เขาจะใช้อำนาจในการตัดสินใจคุณไปเตือนอะไรเขาไม่ฟังหรอกครับเขาดื้อนะเขาก็ใจร้อนนะครับนะแล้วเขาเขากำลังพราวในความโดดเด่นของเขาเพราะว่าอาทิตย์มันเข้าตำแหน่งคู่ครองแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณฟังอยู่แล้วคุณบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฉันโสดผมโสดล่ะก็ต้องบอกว่ามันก็จะส่งผลกับคุณโดยตรงแทนนะครับนะก็ไม่มีคู่ก็จะหมายถึงคุณนั่นเองนะครับคุณก็อาจจะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมี power นะมี power มีความมั่นใจในการจะตัดสินใจอะไรก็ตามนะครับสำหรับในช่องนี้ถ้ามีเลขห้าอยู่นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะมีการพูดคุยกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขสามอยู่ก็เป็นการขัดแย้งกันนะระหว่างทะเลาะกับคู่นะครับก็ประคับประคองนึกถึงวันรักกันนึกถึงวันที่เอ่อเราเราเป็นวันดีๆอ่ะนะไปพูดยังไงดีคนเราเวลาทะเลาะเนี่ยบางทีมันเป็นด้วยอารมณ์นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคิดถึง วันดีๆวันที่รักกันนะครับบางทีมันก็จะทำให้ความรุนแรงนะหรือว่าความใจร้อนมันลดลงได้นะก็เอาใจช่วยนั่นเองนะสำหรับดาวปิดท้ายดวงสุดท้ายนะครับซึ่งถือเป็นดาวดวงใหญ่ที่ย้ายปีละหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาส่งผลในช่องคู่ครองนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปีหกหกนะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปีหกหก หกเจ็ด ขอโทษครับเพราะฉะนั้น ในปีนี้นะครับใครที่ยังไม่มีคู่นะครับลัคนาราศีตุลผมบอกได้เลยนะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณละที่คุณจะมีโอกาสได้ลงหลักปักฐานนะตัดสินใจเลือกคนที่ใช่มายืนเคียงข้าง แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มียังโสดก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งปีที่สำคัญที่สุดในรอบสิบสองปีนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยกว่าจะย้ายมาตำแหน่งเดิมได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาสิบสองปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคบคบไว้อยู่ถ้าเกิดมีแบบเล็งๆไว้หรือว่าถ้ายังไม่มีแล้วมีใครเข้ามาเป็นโอกาสสูงมากที่คนนั้นจะเป็นคนที่ใช่ได้นะไปเฟ้นหาไปเลือกดูให้ดีถ้ามีเลขหนึ่งอยู่ในช่องนี้จะเป็นห้าเจอกับหนึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะมีผู้ใหญ่มาแนะนำหรือผู้ใหญ่พามาก็ได้แต่ถ้าเกิดเป็นสองอยู่ในช่องนี้อันนี้เนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยห้าเจอสองเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับทั้งๆที่มันควรจะดีมันกลับไม่ดีครับแปลว่าโอ้โหมันมันอาจจะสำเร็จนะฟังอย่างนี้ก่อนนะมันสำเร็จได้นะแต่อุปสรรคมันเยอะนะครับอุปสรรคมันเยอะกว่าจะผ่านด่านคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณญาติคุณเพื่อนโอ้โหเรียกว่าถ้าเป็นงานแต่งงานเขาเรียกอะไรนะกั้นประตูเงินประตูทองใช่ไหมคุณก็เตรียมซองไว้หนาๆเลยนะครับเพราะว่าเยอะแน่นอนเยอะแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนเมษายนนี้ครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับให้คุณเนี่ยเข้าไปเพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับโดยเพิ่มเพื่อน LINE แอดซินแสครับกดปุ่มผูกดวงครับแล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดของคุณให้ครบถ้วนนะครับจังหวัดที่เกิดด้วยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด สี่ห้าหก นะครับเพื่อที่จะได้อ่านดวงของคุณแบบเจาะจงเจาะลึกแล้วก็รู้รายละเอียดดาวที่จะมากระทบกัน มากกว่าที่ผมพูดไปในคลิปช่วงต้นด้วยนะครับใครที่งงนะครับก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยครับแล้วไม่ต้องกังวลครับอ่านดวงตัวเองแบบเจาะจงได้เลยครับเพราะว่าช่องของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตเราบอกดวงคุณแบบเจาะจงครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา